ติดตาม Rama Channel สถานีสุขภาพแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ จาก Rama Channel ครบพร้อมทุกข้อมูลทางการแพทย์
วันนี้นะคะ เรามีคุณหมอที่จะมาแชร์ประสบการณ์การติดเชื้อโควิด -19 นะคะมาฟังว่าเอ๊ะท่านดูแลรักษาตัวเองยังไง
โรงพยาบาลเนี่ยก็ตอนนั้นก็ไป assign ไว้กับที่ธรรมศาสตร์ด้วยนะคะเพราะว่าเขามีเอ็กซเรย์ให้
อืม
ก็เขาก็จะส่งพวกอุปกรณ์ยังชีพเบื้องต้นยานะคะก็จะมีแบบพวกยาสามัญประจำบ้านเนาะแล้วก็มีฟ้าทะลายโจรเขาก็ให้มานะคะ
อืม อืม
แล้วก็มีพวกสำคัญเลยก็คือการเครื่องวัดออกซิเจนกับเครื่องวัด
ค่ะ
ออกซิเจน
ปรอทก็คือเครื่องวัดอุณหภูมิ
ตลอด
เราควรจะต้องมีหลักๆเลยก็คือเรื่องของขยะ ถุงขยะเนี่ยค่ะก็จะเป็นถุงแบบถุงแดงก็คือเป็นถุงที่ป้องกันทุกคนเก็บขยะจะรู้ว่าอันนี้เป็นถุงที่ป้องกันการติดเชื้อ
อืม อื
ติด
ก็คือต้องระวัง
ม
เชื้อ
เรื่องการติดเชื้อ
ค่ะ
ก็ เราก็ต้องเปลี่ยนถุงขยะทุกอย่างในบ้านเราเป็นถุงแดงเพื่อจะได้แบบใส่ของต่างๆเพื่อป้องกันคนอื่นนะคะแล้วก็แจ้งเราต้องแจ้งเพื่อนบ้านอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ใครอยู่ในหมู่บ้านพอดีตัวเองเป็นหมู่บ้านนั้นเราก็ต้อง
อืม ค่ะ
แล้วแจ้ง
อืม
แจ้งคนในหมู่บ้าน
ยังไงอ่ะ
มีไลน์กรุ๊ป
แล้วเขาว่ายังไง
เราก็แจ้งเขาตรงไปตรงมาว่า
อ๋อ
อ๋อ
เราแบบจะเป็นกลุ่มที่ทำ Home Isolation ซึ่งคิดว่าต่อไปคงจะเป็น
อ่า
นโยบายของประเทศเพราะว่าตอนนี้
อืม
Hospital เริ่มเต็มแต่ว่าเราเป็นแพทย์ก็สร้างความมั่นใจว่าเราจะไม่ออกไปไหนไม่ใช้พื้นที่ส่วนกลาง
อืม
ค่ะ
ขยะจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็แจ้งกับคนในหมู่บ้านเพราะว่า
อืม
คิดว่ามันก็สำคัญเกิดเขามารู้ทีหลังอะไรเงี้ยบางทีเขาเดินเข้ามาในบ้านเราเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ อา
ก็แจ้งแล้วก็
อ่าอ่า
แต่ละวันก็ เอาจริงก็แบบพยายามแบบพักผ่อน
<chuckles>
<laughs> ทำใจให้สบายอ่ะวัดออกซิเจนเช้าเย็น นะคะออกซิเจนเนี่ยเขาก็จะ
อืม
ค่ะ
มีให้วัดเป็นแบบ ตอนขณะพักกับหลังออกกำลังกายเราก็จะ
ใช่
อืม
เดิน
ใช่
เดิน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 ให้
อ๋
อ่า
แบบเหนื่อยหน่อยให้ตัว
อ
ชีพจรมันขึ้นสูงหน่อยแล้วก็ลองวัดออกซิเจนขณะ
ค่ะ
ค่ะ
ออกกำลังกาย3นาทีดูว่ามันเปลี่ยนแปลงไหม ก็ทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆแต่ของตัวเองเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้ยา
อืม
ต้านไวรัสอะไรตอนแรกนะคะก็กินฟ้าทลายโจรเพราะว่ารู้สึกว่า
อา <chuckles>
ค่ะ
มีอะไรให้กินกินไปก่อน
ตอนนี้ Home Isolation ที่เราทำเนี่ยก็คือเพื่อหนึ่งเตียงเราเต็มแล้วเราไม่สามารถหาโรงพยาบาลหรือ
อา
Hospital ได้นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเปิด
ค่ะ
Home Isolation คือเป็นการแยกกักตัวที่บ้านนะคะ
อืม ค่ะ
หรืออันที่สองเนี่ยก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเช่น อาจจะตอนแรกหนักแล้วไปอยู่โรงพยาบาลมาแล้ว10วันแล้วก็มา home
อ๋อ
isolation ต่ออีก 4หรือ5วันให้มันครบ 14วันนะอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่2นะหลักๆตอนนี้
ต่อ อ๋อเข้าใจ อืม ค่ะ
เราก็ใช้ Home Isolation อยู่2กลุ่มนี้นะคะนั้นโดยปกติก็คือเราก็จะกลุ่มเขียวก็คือไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยอาจารย์โอก็อาจจะมีแค่ไออะไรนะน้ำมูกอะไรนิดหน่อยตอนแรกนะคะอันที่2ก็ต้องอายุน้อยกว่า60ปีเพราะว่าถ้าอายุเยอะเนี่ยมันมีความเสี่ยงต่อโรคที่รุนแรงได้นะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม นิดหน่อย อืม ค่ะ
แล้วก็อันที่3ก็โรคร่วมไม่ค่อยมีสุขภาพแข็งแรงดีนะคะแต่ถ้ามีโรคร่วมเนี่ยอาจจะเป็นไม่เยอะหรือว่าควบคุมได้ดีนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
อันต่อมาคือบ้านพักเป็นยังไงลักษณะบ้านพักที่อย่างอาจารย์โออยู่แค่3คนถูกไหมคะ
อ๋อ เออ
ก็อยู่กันได้อยู่แล้วในบ้านบางคนก็คืออยู่ไม่ได้เพราะว่าที่บ้านมีหลายคนและเป็นอยู่คนเดียวห้องแยก
มีคนแก่
เออ
ไม่มีมีคนแก่ด้วยมีผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยก็จะแยกลำบากนะคะ
จริง อ้อ
แล้วก็ไม่มีภาวะอื่นๆที่จะเป็นความเสี่ยงต่อโรคที่รุนแรงเช่นอ้วนอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าเป็นโรคไตโรคหัวใจอะไรเนี่ยที่ยังคุมได้ไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็สุดท้ายคือต้องยินยอมอย่างอาจารย์โอ๋ยินยอมนะจนอยากทำได้ซ้ำ
ค่ะ
home isolation เพราะว่าบางคนเองคือสุดท้ายเข้าเกณฑ์หมดแต่ว่าไม่ยินยอมหรือว่าบางที่อย่าง
พร้อมใจ
เออ
เงี้ย
จริง
ช่วงแรกๆที่ทำใหม่ๆมีปัญหาเหมือนกันนะคะอย่างเช่น
ค่ะ
บางชุมชนอย่างเงี้ยไม่ยอม
อ๋อ
ยังไม่ยอมรับตรงนี้ว่าเอ้ยไม่ได้ไม่ให้อยู่ต้องออกไปนอกชุมชนหรือคอนโดอย่างเงี้ยจะให้อยู่ไหม
ค่ะ ต้องออกอืม
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะนั้นก็จะมีปัญหาในภาพรวมตรงนั้นด้วย
ค่ะ
ที่รามาธิบดีเราก็มี
ค่ะ
Home Isolation เหมือนกันก็ทำคล้ายๆที่อาจารย์โอว่าก็คือมีวัดประหลอดวัดไข้
ค่ะ อา มีให้
ทุกวันเช้าเย็นแจ้งจะมีกลุ่มไลน์เหมือนกันก็แจ้งมานะคะเช้าเย็นแล้วก็มีโทรคุยด้วยอย่างน้อยวันละครั้ง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อา
อืม
อาการเป็นยังไงอะไรสบายดีไหมนะคะแล้วก็มีส่งยาพื้นฐานให้อย่างที่อาจารย์โอว่าแล้วก็ถ้า
อา ค่ะ ค่ะ
อืม
มีแย่ลงมีปัญหาก็มีส่งฟาวิพิราเวียให้เหมือนกันนะคะแล้วก็
อา
มีแจกอาหารด้วย3 มื้อนะคะไปส่งอาหารให้
ค่ะ
อืม
3มื้อด้วยนะคะแล้วก็
ค่ะ
ถ้ามีปัญหาอะไรก็แจ้งแพทย์ได้นะคะ
เออ ค่ะ